ก็สองด้วยเลย
2 ยกกำลังสอง
2 คูณ 2นั่นแหละฮะ2ยกกำลังสอง
ก็สี่
ก็4 2ยกกำลังสองก็2 คูณ2
มันยกกำลังแค่สอง
อันเดียว
นั่นแหละเราเรียกได้ไง2คูณ2ก็4 2ยกกำลังสอง ก็4 2บวก2ก็4ในจุดเริ่มต้น จนกระทั่งจะเป็น5เป็น5แล้วมันยังไม่ครึ่งกึ่งมันยังอะไรไม่ได้ จึงเป็น6เป็น6จึงได้แบ่งเป็น3กับ3ถ้า3กับ3บวกกันเป็น6 3 3คูณกันนี่เป็น9แต่3กำลัง3ไม่ใช่9นะ
27
3กำลัง2
3กำลัง 3 27
สามเก้าเก้าสาม27
3กำลัง2 9นะอะไรเงี้ย
สามเป็น 27
นะถ้า3กำลัง3มันกลายเป็น27ไปแล้ว
ครับ
นะพวกเนี้ย
ไปนู่นเลย ตราก้าวหน้า
สูตรบวกลบคูณหารยกกำลังอะไรพวกเนี้ย
ครับ
มันเป็นสังขยาเลขมันเป็นคณิตศาสตร์ที่ มันก็เป็นธรรมะที่เข้าใจได้แล้วก็เป็นตัวหลัก
แท้
เป็นหลักวิชาเป็นหลัก ให้เราใช้ ให้เรารู้ว่ามันก้าวหน้า มันพัฒนา ถ้ามันขึ้นไปถึงขั้น ไม่มีมันเที่ยงมันนิยตะแล้วมันสัมโพธิปรายณะ มันก็คือจำนวนนี่แหละ จำนวน 25% 50% กึ่งหนึ่งไม่แน่หรอกเสื่อมก็ได้ขึ้นได้ ขึ้นไปขึ้นไป60 70 75มันชักจะไม่มีทางอวิปริณามธรรมัง ไม่แปรเปลี่ยนไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาแล้วนะ75 80 85 90เที่ยงแน่ สัมโพธิปรายณะอย่างเดียว ไปสู่ที่สูงที่สุดอย่างเดียว มันก็เป็นนัยยะที่ชัดเจนที่ คนเราตั้งใจศึกษาหลักเกณฑ์ต่างๆหรืออะไรอะไรพวกนี้มันก็พาเราเจริญพาเราก้าวหน้า คนที่ใฝ่ธรรมใฝ่พัฒนาตน ที่ อาตมาพยายามสรุปให้ฟังว่าพระพุทธเจ้านี่เรียนรู้รอบโลกรอบมหาจักรวาลไม่รู้กี่ล้านชาติ ท่านรู้หมดความรู้อะไม่ว่าจะเป็นศาสตร์แขนงไหนแขนงไหนรู้หมดเท่าที่มีในมหาจักรวาล สุดท้ายแต่ทิ้งหมด เรียนได้หมดเรียนจบหมด เสร็จแล้วทิ้งหมด มาเอาพุทธศาสตร์อย่างเดียว
อืม
ไม่ทำอื่นเลยพุทธศาสตร์ ท่านไม่เอานะขนาดเกษตรศาสตร์นี่ก็สำคัญมากแล้วท่านยังไม่สอนเลย
อืม
ไอ้เรานี่ยังต้องจำเป็นต้องสอนเกษตรศาสตร์บ้างเศรษฐศาสตร์บ้างรัฐศาสตร์บ้างอะไร ท่านไม่สอนนะท่านสอนธรรมศาสตร์อย่างเดียว สอนพุทธศาสตร์อย่างเดียว สำคัญที่สุด พยายามพูดเน้นตรงนี้ตั้งหลายที่คนก็ยังไม่สะดุดนะ ถ้าคนสะดุดเราบอก เวลาเราจะแสวงหาไปหาทำไมว่าแสวงหาไปได้ก็ต้องทิ้งทั้งนั้นแล้วก็มาเอาอันนี้ จุดสำคัญจุดเดียวเนี่ย ก็พระพุทธเจ้าท่านค้นพบแล้วก็บอกเราแล้วเราทำไมมันโง่วะ เพราะผู้ที่มีปฏิภาณนะจะบอก เอ้ยไม่เอาต่อเลย พระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วของท่านนี่แหละสุดยอด โลกุตตรธรรมอันนี้ อันอื่นมันจะไปสู้อะไรอ่ะ โอ้ทำไปทำไปก็ต้องไปทิ้งทั้งนั้นน่ะสุดท้ายมันต้องมาลงที่นี่เลย แม้ที่สุดจะเป็นพระพุทธเจ้ามาเอาเท่านี้อ่ะมาเอาเท่านี้พระพุทธเจ้ามาเอาเท่านี้ ยิ่งสำคัญที่สุดที่ เคยขยายความ ยิ่งพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ท่านสอนใบไม้กับมือเดียว ท่านสอนใบไม้กับมือเดียว ใบไม้ทั้งป่าแล้วโอ้โหเยอะแยะ เพราะมันมีทุกอย่างเนี่ย สารพัด มีทุกอย่างใบไม้ทั้งป่าก็มีทุกอย่างรวมไม่หมดนะแต่ไม่เอาแค่นี้ จุดสำคัญสรุปแล้วย่นย่อแล้วที่สุดแห่งที่สุด เนี่ยมันคือโลกุตตรธรรมอันนี้ เท่านั้นนะสุดยอด เสร็จแล้วมันก็ขยาย เป็นเครือแห่เป็น
ป่าเป็นป่า
โยงใย อะไรต่ออะไรไปเอง เชื่อมโยงกันสนับสนุนกันไปเป็น relation เป็น สอดประสานกันเชื่อมโยงกันไป ส่งเสริมกันไป
แต่พ่อท่านก็ให้ทำอย่างอื่นด้วยนะฮะ ตามฐานะใช่ไหมฮะ
จำเป็น
ทำเกษตร
ไม่เหมือนกับของพระเจ้าพระเจ้าท่านบอกท่านสอนใบไม้กับมือเดียวสอนอรหันต์อย่างเดียวอย่างอื่นท่านไม่เอา โยนให้คนอื่นๆเราก็เรารับเละมา หนักอยู่ ทิ้งก็ยังไม่ได้
ขอโอกาสค่ะพ่อท่าน พ่อท่านคะที่พ่อท่านพูดตะกี้ที่บอกว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนแต่ธรรมศาสตร์ค่ะแต่ว่าพ่อท่านสอนก็หลายศาสตร์อยู่ทั้งกสิกรรมทั้ง อะไรเศรษฐกิจอะไรพ่อท่านก็พูดหมดเลยพูดถึง สิ่งนี้หรือเปล่าคะที่ทำให้พ่อท่านสามารถทำ
การเมือง
การเมืองก็พูดนะ
สาธารณโภคีให้มันเกิดกับชาวอโศกได้เยอะเยอะกว่าค่ะพ่อท่านเพราะว่าถ้าสอนแต่ธรรมศาสตร์อย่างเดียวมันก็จะเข้าใจไม่ได้ครบรอบ
สื่อสารก็ยังพูดเลย ถูกมัน
บุญญวุฒิ
ไม่จะต้องให้เป็นอุตโลกุตระหมดทุกอย่างแล้วก็ต้องมีองค์ประกอบในจำนวนที่สำคัญ นี่เขาพูดกันถึงเรื่อง entertainment ก็ไปแปลกันอย่างไปสุดโต่งเลยว่าคือพวกธุรกิจบันเทิง คาสิโน นู่นขยายไป entertainment ระดับไหนระดับคาสิโน โอ้โห entertain ในระดับฟ้อนๆรำๆเต้นๆรำๆอะไรพวกนี้มันก็ยังขอทำเนานี่ไปเล่นคาสิโนเลย
อยู่
entertain อะไรมันรวมหมดเลย entertain มันรวมน้ำเน่าทั้งหมด
มันจะมีอาชีพแปลกๆอาชีพอะไรอะ จ่ายไพ่ <laughs> อาชีพอะไรที่เป็นเขาเรียกนั่นแหละ <laughs> เหมือนบาร์เทนเดอร์ที่พระท่านบอกอาชีพอะไรนักผสมเหล้า
ไม่ต้องมีเลยในสังคมก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไร เอามันมาขุดดินฟันหญ้ามาเก็บหญ้านี่ยังดีสักกว่า
มันไม่เท่เหมือนกับผสมเหล้าวะ
เอ้ยผสมเหล้าเนี่ยมันเน่ามาเก็บหญ้านี่ยังดีกว่า
อืม
ตากแดดเก็บหญ้าดีๆไปก็ไปเป็นผสมเหล้า
มันไปสนุกยังไงเนาะ
บาปกินหัว มันบาปกินหัวมานี่เก็บหญ้าเนี่ย ไม่บาปหรอกถอนหญ้าใบบาปหญ้ามันไม่มีเวทนาไม่มี วิญญาณอะไร ไม่จองเวรจองกรรมอะไรถอนหญ้าเนี่ย
อืม
ให้พืชพันธุ์หรือไม่ หาวิธีให้คนกินหญ้าก็ได้เอา ถ้าคุณไม่ถอนหญ้าคุณก็ปลูกหญ้าให้มากๆหาวิธีให้คนกินหญ้าแล้วคุณก็ทำให้หญ้าเนี่ยมันมี
เอาหญ้าไม้ไงฮะ
อาหารที่มนุษย์ กินได้ดีแทนอะไรได้สิ
แต่
แต่ถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็ต้องถอนหญ้าคือต้องปลูกพืชที่มันมีอะไรที่เป็น ธาตุอาหารที่คนจะกินได้ ชีวิตดำเนินชีวิตไปได้ แต่หญ้ามันก็ไม่มีคุณภาพพอคุณก็ต้อง ถอนมันออกก็บูรณะไอ้ที่มันจะไม่ให้อาหาร ไม่งั้นมันก็มากวนกัน <coughs> มันก็มาแบ่งอาหารจากต้นไม้ไป